สวัสดีครับ วันนี้มาขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์นะครับ ชื่อคอร์สบันได สี่สิบ ขั้นของการเป็นโหร คอร์สนี้จะจัดสอนสดนะครับ ผ่านกลุ่มปิด Facebook ในวันเสาร์ที่ สิบห้า และวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เรียน สอง วันนะครับ วันละ สี่ ชั่วโมง เรียนทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นนะครับ ของวันเสาร์ ที่ สิบห้า และอาทิตย์ที่ สิบหก นะข้อดีของข้อนี้นะครับ คือมันจะมีไฟล์วิดีโอที่บันทึกการสอนนะครับ ส่งให้นะทาง WeTransfer หรือว่าอาจจะส่งให้เป็นเป็นเป็นไฟล์วิดีโอนะครับในในอีเมลนะครับ หรือท่านใดนะครับ ไม่สะดวกรับไฟล์อย่างที่บอกก็สามารถที่จะรับชมวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดในกลุ่มปิด Facebook นะครับ เผื่อท่านใดติดเรื่องเวลาเรียนนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าสามารถที่จะรับชมวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าท่านใดเข้าเรียนได้ก็ก็ถือว่าเดี๋ยวเราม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 าแจมกันนะครับ ค่าเรียนทั้งหมดนะครับ สองพัน บาทนะค่าตำรา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่จะพิเศษอยู่สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ ถ้าท่านใดที่ลงทะเบียนเรียน ยี่สิบ ท่านแรก จะได้รับส่วนลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และค่าตำราไม่คิดนะครับ ฟรีนะครับ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับชำระ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ จะฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าตำราให้นะครับตำราก็จะเป็นตำราที่เขียนเองนะครับ เป็นตำราประกอบการเรียนนะครับ สี่สิบ ขั้นก็คือ สี่สิบ ตอนนั่นเองนะครับ เนื้อหาจะเป็นในระดับการพยากรณ์นะครับ ซึ่งเป็นภาคพยากรณ์พื้นฐานแล้วก็ภาคพยากรณ์ระดับสูงนะใช้มาใช้สองส่วนนี้มามีกันทั้งพื้นดวงเดิมและเหตุการณ์จรนะครับ ก็เนื้อหาคร่าวๆจะมีอยู่ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ตอนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นฐานนั่นแหละครับ หลายท่านที่เรียนมาคงคงเรียนกันมาแล้ว แต่ก็ที่จะนำมาพูดอีกก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการสโคปให้มันมันแคบลงนะครับ หลายคนบอกว่าบางทีจำเยอะๆ มันก็อาจจะทำให้สมองปั่นป่วนก็อ่ะโอเค เอาสั้นๆ คอร์สนี้ก็จัดให้นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเรื่องของการใช้ตนุเศษนะครับประยุกต์นะตนุเศษประยุกต์ใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันในในคอร์สนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องนวางตียางนะครับ มรณะนะครับ การทำบุญเสริมดวงนะครับ การที่เป็นนักโหราศาสตร์มักจะได้รับการไต่ถามเสมอว่าทำบุญแก้เคล็ดทำแบบนี้นะครับ ดวงแบบนี้ควรทำแก้เคล็ดยังไงนะครับ แล้วก็เป็นการแก้เคล็ดตามแนวทางของดวงดาว แล้วก็ดวงยามจันทรคตินะครับ หลายท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเอามาเพิ่มเติมถึงการใช้นะครับเทคนิคนะดวงยามกาลชะตาใช้ยังไงกับดวงจันทรคติใช้ยังไงในคอร์สนี้ก็จะมีเรียนให้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ อ่ากรณีศึกษาจากดวงตัวอย่างทั้งหมดนะครับ สนใจเรียนเชิญนะครับ เปิดรับสมัครแล้วนะครับ นับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่จะเริ่มสอนคือวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ รับ ห้าสิบ ท่านนะครับ เท่านั้นถ้า ห้าสิบ ท่านเต็มก็คือปิดนะครับอ่าถ้าเต็มก่อนวันเรียนก็ก็คือปิดนะครับ แต่ถ้าขาดเกินยังไงก็ขาดยังไงก็เอาเท่าเท่าที่ได้นะครับ แต่ข้อนี้รับไม่เกิน ห้าสิบ ท่าน ยี่สิบ ท่านแรกนะครับ ได้รับส่วนลดพิเศษเนาะ อ่าฟรีค่าตำราด้วยก็นะครับ ส่วนลดก็เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สนใจเรียนเชิญนะครับ ติดต่อ KruO ได้ที่ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ Facebook ก็เป็นมงคลราชาโชค หรือ KruO มงคลราชาโชคนะครับอ่า ไลน์แอดก็จะเป็น แอท ครูโอ เค อาร์ ยู โอ นะครับ มีตัวแอดด้วยนะครับ แอท เค อาร์ ยู โอ นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง นะครับอ่าหรือท่านใดอยากจะอ่ากิ้งก้างนะครับ มามาโทรมาคุยเนื้อหาก็ก็เชิญนะครับ ตามเบอร์ที่โทรที่บอกว่าอ่ามันมีเนื้อหาประมาณไหนนะครับ อันนี้ถ้าถ้ายังไงก็ลองติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ วันนี้วันนี้ก็ขออนุญาตฝากประมาณนี้ก่อน ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ